ครับผม สวัสดีครับ เชฟศรคือเก่าแหละครับผม มื้อนี้สิมาพาเฮ็ดแกงเขียวหวานไก่นะครับเนาะ ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ นี่ กระทะเตรียมพร้อม มืดบ่พี่น้อง มืดบ่ น่าสิมืดแหน่จักหน่อย ขั้นอื่นเฮาเอากะทิเลย นี่เฮามีเครื่องปรุงนะครับนะ ก็มีเกลือ มีชูรส มีน้ำตาลปี๊บ มีน้ำตาลทราย แล้วก็มีรสดีหน่อยๆ นะครับนะ มีรสดีพร้อม แล้วก็กะทินะ อันไหนหัวไหนหางวะเนี่ย อ๋อ นี่หัว เขียนเป็นภาษาไทยไว้วันนี้ เอาหัวลงก่อนจักหน่อยพี่น้อง อย่าลงหมดนะครับนะ เอาหัวลงเคี่ยวกับไอ้นี่ หัวเทลงกระทะเลย เปิดกระทะ นี่ควันขึ้น <coughs> ครับ เอาหัวลง หัวนี่เหลือไว้ครึ่งหนึ่งนะพี่น้องนะ อันนี้กะทิครึ่งกิโล ไก่ตัวหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ตีนไก่เสริมอีก แล้วก็มีเลือดไก่นะครับนะ นี่แล้วเราก็สิเอากะทิลงก่อน อันนี้เป็นพริกแกงเขียวหวานนะครับเนาะ พริกแกงเขียวหวานสิให้สวยงามต้องพริกแกงเขียวหวาน แล้วก็มีพริกแกงเผ็ดประมาณ 5 ส่วน 1 นะครับเนาะ ลงมันสิได้สีสัน นี่ผมสิเฮ็ดหมด ซื้อมา 20 บาท ไก่ตัวหนึ่ง บักเขือโลหนึ่ง เลือดไก่ก้อนหนึ่งนะครับนะ นี่ผมสิเอาลงหมดเลยเด้ สิได้จัดๆ เลย แซ่บๆ เลย นี่ โอ้ย แม่ลืมเคย แม่เอ้ย แม่จ๋าขอเคยหน่อย ลืมเคย ลืมเคย ต้องมีเคยนำพี่น้องเอ้ย เคยก็คือไอ้กะปิเฮานี่แหละครับ นี่ครับ พอใส่ลงไปนะ มันสิเขียวๆ คือมืดๆ เนาะมื้อนี้นะ คือทรงมืดๆ นี่ครับ เคี่ยวให้มันหอมกัน เดี๋ยวเฮ็ดรอน้อง รอแม่เฒ่า แม่เฒ่าสิมาหา น้องมาหา ก็เฮ็ดรอ มื้อนี้มื้อหยุดครับ สิมาเล่น เปิดให้พ่อหน่อย โอ้ย หมดแล้วนี่ ต้องซื้ออีกแล้วนี่ ใส่เคยลงไปนี่ พี่น้อง เคย แฮงหลายแฮงแซ่บเด้ อ่ะ เอากระสันเอาส่วนนี้เนาะ ส่ำนี้เนาะ เมียว่าเยอะนะ ภาษาใต้เยอะ เยอะเกินไปไหม เพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย เว้ายากปากเปียก นี่ครับ ใส่เคยลงไป นี่ น้ำมันก็สิเดือดประมาณนี้ ตุ๊บตับ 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 เห็นบ่ เฮาก็สิเอาไก่ลงพี่น้อง นี่ไก่เฮาใส่ตะกร้าล้างน้ำไว้เรียบร้อยนะ ไก่ลงคั่วเลย นี่ครับผม นี่ เอาแน่นๆ เลยครับ คั่วให้มันหอมก่อน คั่วให้มันหอม ป้าจ๋า สวัสดีครับ วันนี้วันหยุด วันนี้วันหยุด <laughs> พรุ่งนี้เปิดครับ วันนี้วันพุธวันหยุด <coughs> นี่เฮาเอาไก่ลงนะพี่น้องนะ แล้วก็ตามด้วยหางกะทิ นี่หางกะทิ อันนี้ซื้อมาโลหนึ่ง เอ้ย ครึ่งโล ลูกค้าก็มาซื้อข้าวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มื้อหยุด อยู่บ้านแบบสบายๆ นี่ครับ น้ำกะทิเฮา ไอ้หางกะทิลงไปเลย ลงหมดเลย นี่ ลงไปเลยครับ ครับ ลงไปแล้วเปิดไฟให้เดือดนะพี่น้องเนาะ เปิดไฟให้เดือด เปิดไฟให้เดือด โอ้ย ไหม้ ห่ามึงเอ้ย ไหม้หู นี่แหละกระทะมีหู ไอ้พลาสติกก็จังซี่ล่ะ หูยางปัญหาเลย เกิดความร้อนแน่ก็เหม็นเขียวกุ๊บ นี่ครับผม ใส่ลงไป ตามด้วยเกลือพี่น้อง เกลือ นี่ใส่มาแล้วเรียบร้อย มา ดึกลงไป ดึกเกลือลงไปครับ น้ำปลาใส่เข้าไป อย่าใส่หลายมันสิเค็ม นี่ อันนี้ใส่หมดขวด เพราะว่ามันยังหน่อยก็เลยใส่หมดขวดพี่น้อง ครับผม นี่ น้ำตาล น้ำตาลพี่น้อง น้ำตาล น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายลงไป เดี๋ยวปิดฝาก่อนนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ นี่ใส่ลงไปสองอย่างเลย รวมกันเลย สุดยอด ประมาณนี้ ตามความรู้สึกนะพี่น้องนะ ตามความรู้สึก แม่งบ่มีฮอดน้ำล้างมือบัดนี้ ดูดเอาวะ หวาน พี่น้อง รสดี ใส่ไปหน่อย นี่ เพิ่มความกลมกล่อม ชูรสอย่าใส่เยอะนะพี่น้องนะ กะทิบ่ถืกกับชูรสเด้อ บ่แม่นว่าใส่ชูรสหลายสิแซ่บหลายเด้ เคิ่งช้อน นี่ อย่าไปใส่เยอะ ใส่ชูรสเยอะแซ่บเยอะว่าซั่น บ่แม่นแนวเด้ ผิดสูตรเด้ นี่ สีมันก็จะออกสีสันสวยงาม พี่น้องนะ ครับผม นี่เราก็จะรอให้ไก่สุก อันนี้เฮาสิมีพริกจินดาเด้ แดงๆ เด้นี่ นี่แดงๆ จักหน่อยใส่ลงไปนะพี่น้องนะ ครับผม เราก็จะรอให้ไก่สุก แล้วเราก็จะมาชิมรสชาติกัน อันนี้เป็นโหระพาตบท้าย โหระพาตบท้ายเลย แล้วก็มีบักเขือ บักเขือเปราะ บักเขือพวง บักเขือเปราะ ใส่รวมลงไปนี่ครับ นี่ ล้างน้ำเรียบร้อยนะ เดี๋ยวรอไก่เปื่อย อย่าลืมนะครับ หัวกะทิต้องไว้ครึ่งหนึ่ง ไว้เติมตอนสุดท้ายนะครับนะ ตอนสุดท้ายเฮาเอาหัวกะทิลง <coughs> นี่ โอ้ย หอม หอมแล้ว หอมแล้วพี่น้องเอ้ย คักแท้เนาะ เติมน้ำเปล่า น้ำสะอาดลงอีกครึ่งหนึ่ง เพราะว่าหลายคน เดี๋ยวไม่พอกิน นี่ สไตล์เชฟศรต้องทำให้พอกินนะครับเนาะ ครับผม เติมน้ำสะอาดลงไปหน่อย น่าจะพอแล้วนั่น กินหมดนี่ก็ไม่ใช่แล้ว อ่ะ อันนี้รอใส่ เดี๋ยวใส่หม้อ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวรอให้น้ำเดือด รอให้น้ำเดือดให้ไก่สุก บัดนี้เฮาก็สิใส่บักเขือลงไป ใส่ซิมรสชาติ แล้วก็รสชาติได้ปุ๊บ เฮาก็ปึ๊บ โหระพาลงไป จบเลย จบข่าว ขนมเส้นพร้อมเรียบร้อย มื้อนี้ 3 โล จัดไป ขนมจีน 3 กิโลวันนี้ครับผม กับแกงเขียวหวานไก่เชฟศร นี่ เดือดเดือดพี่น้องเอ้ย สุดยอด หม้อใหญ่ๆ โตๆ แกงใส่กระทะเลยมื้อนี้ แกงใส่กระทะก่อน เดี๋ยวค่อยเทลงหม้อ แกงใส่กระทะมันสิเห็นความชัดเจน มันสิคนง่ายหยังง่ายครับ เฮาก็ค่อยเทลงหม้อปุ๊บ บัดนี้เฮาก็มาอุ่นหม้อฮ้อนๆ อีกเทื่อนึง เฮาก็จบเลย บ่ต้องขี้คร้านล้างครับ <coughs> ต้องขยันล้างนะครับ ซิม ซิมจักหน่อย <coughs> บ่อยากพูดถึง สำหรับเชฟศรนะ ขาดหวานไปนิดเดียว น้ำตาลทราย ไปไหนอีก โทรศัพท์มาเว้ย โอ้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้อง โทรศัพท์ก็มา เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ก่อน ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดครับ วันนี้วันพุธ วันพุธหยุดนะครับ หยุดทุกวันพุธนะครับผม ครับ ขอโทษด้วยนะครับ พรุ่งนี้เจอกันครับ สวัสดีครับ ครับผม นี่ครับ ก็ลูกค้าทุกๆคนก็โทรเข้ามาสั่งอาหารนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อหยุด มื้อนี้เป็นมื้อหยุด บางคนเพิ่นก็ฮู้ บางคนเพิ่นก็ยังบ่ฮู้ เพิ่นก็โทรมานั่นแหละครับ เป็นเรื่องปกตินะครับเนาะ นี่ เดือดปุดๆๆๆ โอ้ย สุดยอด ว่าแม่นคัก ซิมอีก พี่น้องเอ้ย ซิมนี่แม่นยังได้หิวเด้นี่ โอ้ พอเลย แซ่บ ว้าย แซ่บอีหลี สุดยอด เดี๋ยวรอให้ไก่สุกพี่น้อง รอ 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 รอให้ไก่สุกเลยเฮา แล้วไก่สุกจักหน่อยเฮาก็สิใส่บักเขือใส่หยังลงไป จบข่าวเลย นี่ครับ ไก่นี่สุกบ่ยากดอกครับ มันเป็นไก่เนื้อ นี่ เรียบร้อย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด นี่ แซ่บหลาย นี่ จินดาแดงเน้นๆเลย แซ่บแฮง อีหล่าแล้วล่ะบ่ คือชั่วโมงหนึ่งเร็วแท้วะ เดี๋ยวเราต้องรอเอาหัวกะทิลงอีก เอาอันนี้ลงก่อน เขือ มะเขือลงนะครับเนาะพี่น้องนะ นี่ นี่ มะเขือลง หิวแล้ว หิวแล้ว บ่ได้กินข้าวทั้งวัน คาแต่เมาอยู่ เชฟศรก็ได้ เป็นเรื่องปกติของเชฟศร นี่ ลงเลย นี่ กินข้าวกับกินขนมเส้น ข้าวก็มี ขนมเส้นก็มี แล้วแต่ไผมักแนวใด นี่ครับ โอ้ สุดยอด แซ่บแฮง แม่เฒ่าสิถืกใจบ่ฮู้แหละ เดี๋ยวแม่เฒ่าสิมากินนำอยู่มื้อนี้ ลาวก็เฮ็ดกับข้าวเก่ง เฮาก็เฮ็ดเป็น เพิ่นก็เฮ็ดเก่ง ก็ทางไผทางมันแหละครับ เหลือหัวกะทิพี่น้อง เดี๋ยวหัวกะทิใส่ไปอาจสิจืดจักหน่อยนะ เฮาต้องเผื่อหัวกะทินำ เติมลงไปอีกหน่อยหนึ่ง นี่ครับ รสดีเติมลงไปหน่อยหนึ่ง ความหวานเพิ่มลงไปอีกช้อนหนึ่งครับ ความหวานเพิ่มลงไป ชูรสเหยาะจักหน่อย อย่าใส่หลาย ชูรสบ่ถืกกัน นี่ ใส่เข้าไป เดี๋ยวเฮาสิมากินกัน แซ่บๆ เลยพี่น้อง เฮ้ย เบิ่งพุ้น อาญาสินพี่น้องเอ้ย ฮ้ายกว่าหมอลำซิ่ง เข้มข้น เข้มข้นฮ้ายกว่าหมอลำซิ่ง หมอลำซิ่งยามเพิ่นได้เทื่อได้ถืกของนี่เพิ่นเต้นจนนี่เด้ นี่พี่น้อง ตีนใหญ่ๆ เด้อ ตีนใหญ่ๆ นี่ครับ ตีนใหญ่ๆ เลย ว้า คัก <coughs> ลูกค้าก็มาจอดอยู่เรื่อย มื้อหยุดมื้อนี้นะ เอาสิ หัวกะทิ นี่ หัวกะทิลงเลย บ่ไหวแล้ว หิว หิวแฮง เทลงหมดเลยพี่น้อง ให้มันข้นๆ นี่ เทหัวกะทิลงไป หัวกะทิลงไป โอ้ สุดยอด สุดยอดแม่เจ้าเว้ย รอให้เดือดบัดนี้ อย่าให้แตกมันนะพี่น้องนะ โอ้ แซ่บ ไปที่ซิมดูๆ บ่แม่นหยังเด้ หิว แฮงกินแฮงแซ่บ มันก็หิว มันก็ซิมเรื่อย <coughs> ให้น้ำเดือด ให้บักเขือสุก โอ้ย เข้มข้นเป็นตาหน่าย คักเด้อพี่น้องเอ้ย สุดยอด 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 เดือดปุ๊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 ด นี่ ที่เด็ด ดึงลงไปเลย สุดท้าย โจ๊ะ จบเลยพี่น้อง นี่ครับ ใบโหระพาโจ๊ะลงไป จบคาวบัดนี้ นี่สวยงามเหลือเกิน โอเค แค่นี้ละพี่น้อง เฮ็ดตามนี้เลยครับ รับรองแซ่บแน่นอน สุดยอด สวัสดีครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ ขอให้รอดพ้นจากโควิดนะครับ สวัสดีครับผม โดนๆ ได้เฮ็ดให้เบิ่งเทื่อนึง แสงอาจสิบ่ดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะ มันครึ้มฝนสิตก นี่แซ่บๆ สุดยอด สวัสดีครับผม ปิดแก๊สปั๊บปั๊บ